อันนี้ของนายนะ
ขอบคุณที่ช่วยเก็บนะครับ
ไม่เป็นไร สบายมาก
ว้าว เจ้าชายมีอยู่จริงด้วยแหละ ผมหยุดมองผู้ชายหน้าตาดี ที่ผมบังเอิญเจอไม่ได้เลย แต่กลับไม่รู้เลยว่าโดยแท้จริงแล้ว เธอเป็นผู้หญิง ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมชื่อนาโอมิสึและตอนที่ผมกำลังนอนกินขนมเพลินๆอยู่นั้น จู่ๆแม่ก็โยนกระเป๋าเดินทางให้กับผม โอ้ย โยนไอ้นี่มาทำไมเนี่ย
นาโอมิสึ ฉันปล่อยให้แกขี้เกียจแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเลยนะ แกน่ะจะต้องโตได้แล้วนะ
ฮะ จู่ๆแม่ก็พูดอะไรน่ะ
ของจำเป็นทุกอย่างของแกน่ะอยู่ในกระเป๋าใบนั้นแล้ว ดังนั้นย้ายออกไปจากบ้านซะ ภายในหนึ่งสัปดาห์นะ
โอเค โอเค
ถ้าเข้าใจก็เริ่มหาอพาร์ตเมนต์ได้เลย แกจะต้องจ่ายเงินประกันและค่าที่พักต่อเดือนจากเงินเก็บของแกเองนะ
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้ว ฮะ อะ อะไรเนี่ย นี่นี่พูดจริงเหรอ
แน่นอนไม่ได้ล้อเล่น นายจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเองนะ
ช่วยบอกผมทีนี่ว่ามันเรื่องโกหก ไม่นะ และผมก็เริ่มทำการหาอพาร์ตเมนต์ ผมไม่รู้อะไรเลย ได้แต่ใช้ชีวิตอย่างเกียจคร้านที่บ้านพ่อแม่ ผมถอนหายใจให้กับโบชัวข้อมูลที่อยู่อาศัยทั้งหมดที่มีอยู่ในมือของผม โอ้ สวยละ ผมทำมันหล่นทั้งหมดเลย ผมคุกเข่าลงไปเก็บกระดาษเหล่านั้นขึ้นมา และก็
ไม่เป็นไรนะ
หนุ่มหล่อคนนี้เหมือนเจ้าชายเลย
อันนี้ทั้งหมดนี่คือ
เออคือขอบคุณมากครับ เขามีออร่าที่น่าดึงดูดมาก เขาสวยเหลือเกิน เดี๋ยวนะ มันหยาบคายที่จะพูดว่าสวยกับผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
นายกำลังหาที่พักแถวนี้อยู่หรอกเหรอ
ใช่ครับ
ห้องข้างๆฉันเพิ่งจะว่างเลยล่ะ ให้ฉันพาไปดูไหม
ห้องข้างๆที่คนหล่อเหมือนเจ้าชายน่ะเหรอ ฟังดูแล้วคงเป็นอพาร์ตเมนต์ที่หรูหรามาก ผมไม่คิดว่าผมจะจ่ายค่าเช่าไหวหรอกนะ
ตึกห่างจากสถานีสามนาที ตึกเพิ่งสามปีค่าเช่าสามหมื่นเยน
สามหมื่นเยนไม่ถูกเกินไปหน่อยหรอ
มันเป็นของปู่ย่าฉัน นายอยากเข้าไปดูห้องจริงๆไหม
นี่คงจะเป็นพรหมลิขิตสินะ ผมตัดสินใจไปดูอพาร์ตเมนต์ที่หนุ่มหล่ออาศัยอยู่ มันใหญ่และสะอาดมากเลย
นายชอบไหม
เอ่อ ชอบครับ ถูกใจมากเลย ทำไมอพาร์ตเมนต์แบบนี้ราคาถึงแค่สามหมื่นเยนเองล่ะ
<laughs> นายรู้สึกแย่กับที่นี่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่อะไรแบบนั้นหรอกครับ สาเหตุที่ราคาถูกเพราะว่าห้องน้ำ ห้องครัว และห้องกินข้าวใช้ร่วมกัน แต่เดิมตึกนี้ถูกสร้างเพื่อเป็นหอพัก มันเลยให้อารมณ์เหมือนกับการแชร์ห้อง ผมไม่เคยอยู่คนเดียว ดังนั้นมันอาจจะดีถ้ามีใครสักคนที่สามารถพึ่งพาได้ ผมเซ็นสัญญาในวันนั้น และย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ที่ชื่อ Kanon Building
นายทำความสะอาดห้องเสร็จหรือยัง ฉันเพิ่งทำอาหารเย็นเสร็จมาทานด้วยกันเถอะ
เอ๊ะ แน่ใจเหรอครับ เย้ หนุ่มหล่อคนนี้คืออาซาฮี เขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเช่นเดียวกับผม ส่วนผู้เช่าคนอื่นๆ ไม่เดินทางไปทำธุรกิจระยะยาว ก็ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศกันหมด เนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่มีอะไรมากหรอก เป็นแค่งานเลี้ยงต้อนรับนายเนี่ย มีแต่แกงกะหรี่เท่านั้นแหละ
นายนี่มันคนดีสุดๆไปเลย ขอบคุณมากนะ นายนี่มันใจดีมากจริงๆเลย
อย่าตกหลุมรักฉันก็พอ โอเค
หยุดพูดแบบนั้นน่ามันน่าขยะแขยงนะ และชีวิตของผมกับผู้ชายหล่อคนนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เรากินข้าวด้วยกันเมื่อมีโอกาส และรักษาระยะแก่กัน แต่หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ เราก็กลายเป็นเพื่อนที่ดี จนแทบจะกินข้าวด้วยกันทุกวัน และอาซาฮีเองก็เป็นคนทำอาหารให้เราทั้งคู่ สวัสดีตอนเช้า
Good morning นายเอากาแฟไหม
เอาสิ ขอบคุณนะ เขาดูดีมากจริงๆ แม้จะแค่ยืนอยู่ในห้องครัว เขามีออร่าเหมือนกับดาราเลย ตอนที่ผมไปซื้อของกับเขา ผมสังเกตเห็นสาวๆมองมาที่เขาเต็มไปหมด แน่นอนว่าพวกเขามองอาซาฮีไม่ใช่ผมหรอก เอ๋ว่าแต่ว่าทำไมนายถึงไม่มีแฟนล่ะ
อืม ไม่รู้สิ ฉันเดาว่าเป็นเพราะไม่มีผู้หญิงที่ฉันชอบ และมันง่ายกว่ามากที่ฉันจะใช้เวลากับนายเนี่ย
ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ นายคิดว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของนายใช่ไหมล่ะ
อย่าเข้ามาใกล้สิ
อ่า นายกำลังทำอาหารอยู่สินะ ขอโทษที
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ฉันว่าเราอยู่แบบนี้กันก็ได้
ฮะ วันหนึ่งในมื้อค่ำ นี่ขอโทษไปก่อนเลยนะ ถ้าคืนนี้ฉันกรีดร้องโวยวายนะ
ฮะ นายกำลังวางแผนทำอะไรอ่ะ
เออคือฉันกะจะดูหนังสยองขวัญตอนเที่ยงคืน มันเป็นหนังทุนต่ำที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวและภาพที่ไม่น่าอภิรมย์ ผมไม่ชอบดูหนังแนวนี้หรอก แต่เพื่อนแนะนำให้ดูก็เลยตัดสินใจที่จะดูน่ะ
นายอยากให้ฉันดูเป็นเพื่อนไหม
นนายแน่ใจนะ
ฉันชอบหนังสยองขวัญน่ะ งั้นฉันจะไปดูที่ห้องนายตอนกลางคืนแล้วกัน
ว้าว นายเพิ่งช่วยฉันไว้เลยแหละ เราใช้พื้นที่ส่วนกลางเสมอ เวลาที่เราใช้เวลาร่วมกัน นานมากแล้วที่เขาไม่ได้โผล่มาที่ห้องของผม และผมก็ไม่เคยไปที่ห้องของเขาเลย
นายไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในห้องฉันนะ
โอเค ผมเดาว่าแม้แต่ผู้ชายหล่อก็มีรสนิยมทางเพศบางอย่างที่เขาไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ โอเค ฉันทำความสะอาดเสร็จแล้วล่ะ
หวัดดี
อาซาฮีมาที่ห้องของผมหลังเที่ยงคืน ยินดีต้อนรับนะ อ้าว ไม่อาบน้ำหรอกเหรอ ทำไมเขาถึงใส่ชุดแบบนั้นกันนะ
อ๋อ นายกำลังพูดถึงเสื้อผ้าของฉันน่ะเหรอ ฉันอาบน้ำแล้วแต่แค่ตัวยังไม่แห้งน่ะ
นายยืมเสื้อยืดของฉันได้นะ ผมมีแต่เสื้อผ้ารัดรูป แต่อาซาฮีใส่ได้แน่นอน เพราะเขาตัวบาง
ขอบใจนะ ฉันจะเปลี่ยนชุดล่ะ ช่วยมองไปทางอื่นหน่อยได้ไหม
ไม่เห็นต้องอายเลย
นายต้องการให้ฉันโห่ใส่นายตอนนายดูหนังงั้นเหรอ
เอ่อฉันขอโทษ ผมมองไปทางอื่น และได้ยินเสียงเปลี่ยนชุด อืม หอมจังเลย เราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวเดียวกัน
ฉันเสร็จแล้ว
อุ้ย
มีอะไรผิดปกติ
อะอะไร นี่ นาย อะไรนะ อะอะไร ผมเห็นหน้าอกบวมๆของเขาใต้เสื้อยืดรัดรูปผมผมเข้าใจแล้วล่ะเขาปิดบังความจริงที่ว่าเขาชอบใส่กางเกงในผู้หญิง ทุกคนมีความชอบของตัวเองดดังนั้นผมควรรับเขาเป็นเพื่อน แต่แต่แต่ทว่ามีบางอย่างในใจผมบอกว่าเขาไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน มันคือความจริงที่ว่าอาซาฮีเป็นผู้หญิง
มีอะไรผิดปกติเหรอ
เพราะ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 นายเออ
อ่ะ <laughs> ทีนี้รู้หรือยังล่ะ
เธอกำลังพูดถึงอะไรน่ะว้าวนี่นี่ผมได้กินได้ชอบกับหนุ่มหล่อคนนี้ไม่ไม่สิกับสาวสวยผมผมแตะตัวเธอตลอดด้วย
รู้ไว้ซะ นายเป็นคนคิดไปเองว่าฉันเป็นผู้ชายเนี่ย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเป็นความลับซะหน่อย
พอรู้ว่าเธอเป็นสาวแล้วต่อให้เธอทำหน้าบูดบึ้งก็ยังน่ารัก แต่ทำไมเธอถึงเรียกตัวเองยังกับเป็นเด็กผู้ชายล่ะ
ฉันถูกเรียกว่าเจ้าชายตอนที่ฉันอยู่มัธยมปลายหญิงล้วน แฟนๆของฉันขอให้ฉันเรียกตัวเองเหมือนเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย ช่วยเรียกแทนตัวเองว่าผมหน่อยค่ะ แล้วมันก็กลายมาเป็นนิสัยเนี่ย
ผมนึกภาพออกเลยเธอได้ถูกห้อมล้อมด้วยสาวๆ
อ๋อนายอยากเห็นฉันตอนฉันอยู่ม.ปลายไหม
เธอให้ผมดูรูปของเธอในโทรศัพท์ผมเห็นสาวสวยใส่กระโปรงคนหนึ่งที่ผสมทั้งความเป็นผู้หญิงและความเป็นผู้ชายเข้าด้วยกัน
เพื่อนบ้านเรียกฉันว่าท็อปสตาร์ด้วยล่ะ
ทาคาราสึกะ
นาย คิดยังไงตอนที่นายรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอย่าเข้ามาใกล้ผมแบบนี้สิเธอดูไม่มีความสุขที่ผมต้องรักษาระยะห่างจากเธอ
นายจะเป็นแบบนั้นทันทีที่รู้ว่าฉันเป็นผู้หญิง นายเคยกอดและลูบหัวฉัน และมีครั้งหนึ่งที่นายเมาแล้วขอให้ฉันลูบหัวนายด้วยล่ะ
ไม่ฉันขอโทษที่ทำแบบนั้นฉันรู้ว่าเธอก็ยังคงเป็นเธอแต่แต่มันยากสำหรับฉันที่จะทำตัวเหมือนเดิมเพราะตอนนี้รู้แล้วว่าเธอเป็นผู้หญิงอะนะ เพราะผมไม่สามารถห้ามใจไม่ให้เต้นเร็วได้นั่นหมายความว่าผมมีความรู้สึกกับเธอ
ฉันเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นฉันควรจะโกหกนายต่อไป
อาซาฮีฉันขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไร นายคงไม่ได้อยากดูหนังแล้วใช่ไหม งั้นฉันจะกลับไปที่ห้องแล้วกันนะ
อ่ะอืม ราตรีสวัสดิ์นะ นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยผมพยายามนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเธอไม่เคยบอกผมว่าเธอเป็นผู้ชายแต่มันคือผมที่คิดไปเองว่าเธอเป็นตั้งแต่แรกแล้ว และตอนนี้ผมทำตัวแตกต่างออกไปผมรู้สึกแย่มาก เอาล่ะผมตัดสินใจแล้วผมจะปฏิบัติกับเธอเหมือนเดิมอาซาฮีก็คืออาซาฮีเพศของเธอไม่สำคัญมันไม่ถูกต้องที่เราจะสูญเสียมิตรภาพของเราไปเพียงเพราะผมรู้สึกกระอักกระอ่วนความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นจนไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความแตกต่างระหว่างเพศผมจะไม่คิดว่าเธอเป็นผู้ผมตัดสินใจแล้วแต่ว่า
อรุณสวัสดิ์ นายชอบไข่ดาวแบบไหนเหรอ แบบไข่แดงไม่สุกหรือว่าสุก
ผมไม่รู้จะพูดอะไรเมื่อเห็นเธอที่ห้องครัวกลางของเรา
เฮ้ย ฉันจะทำไข่นายไหมนะ ถ้านายไม่ยอมบอกสักที
เกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ
ฉันอายนะที่นายตอบแบบนั้นนะ
อาซาฮีสวมกระโปรงพีทยาวแล้ววันนี้เธอเซ็ตผมด้วยเธอดูเหมือนสาวสวย ฉันใช้เวลากับสาวสวยคนนี้อย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้นายรู้แล้ว ฉันตัดสินใจที่จะทำตัวให้ดูเหมือนผู้หญิง นานมากแล้วล่ะที่ฉันไม่ได้ใส่กระโปรงเนี่ย นายคิดยังไง ฉันดูเป็นยังไงบ้าง
ถ้าต้องเลือกระหว่างดูดีกับดูแย่ก็ขอบอกเลยว่าเธอดูดีมากเลยล่ะ
ว้าว นายเป็นคนดีจัง
เธอ เธอดูเหมือนนางแบบ ไม่นะ ผมมองหน้าเธอไม่ได้ ผมตัดสินใจที่จะไม่คิดว่าเธอเป็นผู้หญิง และปฏิบัติกับเธอเหมือนเมื่อก่อน แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเธอจะยิ้มให้ผมด้วยสายตาแบบนี้ ขอโทษนะ พูดตามตรง ฉันไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง
นายหมายความว่ายังไง
หัวใจผมเต้นแรงเกินไปเมื่ออยู่กับสาวสวยอย่างเธอ
นายหมายความว่านายรู้สึกตื่นเต้นอย่างนั้นเหรอ
อย่า อย่าถามฉันสิ
อืม <laughs>
อะไร ฉันไม่เคยคบใครหน้าตาน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลย
ฉันก็แค่ดีใจที่แผนของฉันเป็นไปได้ด้วยดีนะ ตอนนี้ฉันจะทำตัวเป็นสาวแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมนะ ฉันจะเรียกตัวเองด้วยสรรพนามผู้หญิงตั้งแต่นี้
อะไรกัน
นายรู้ไหมทำไมฉันไม่บอกนายว่าเป็นผู้หญิงตั้งแต่แรกเนี่ย
เธอกำลังสนุกอยู่ละสิ เห็นว่าฉันไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมล่ะ
นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นล่ะ นายเป็นคนเดียวที่คิดกับฉันแค่เพื่อน
นั่นนั่นนั่นหมายความว่าเธอคิดมาตลอดว่าผมมีคุณสมบัติในการเป็นแฟนของเธองั้นเหรอ
ถ้างั้น ฉันจะต้มไข่แล้วกันนะ
เธอเสิร์ฟไข่ต้มในแบบที่ผมชอบให้ แต่ผมก็กินมันไม่ได้เลย อะอาซาฮิชอบผมเหรอ หลังจากตัดสินใจที่จะทำตัวเป็นเด็กผู้หญิง อาซาฮิก็เข้ามากวนใจของผมเต็มๆ เธอสวมเพียงเสื้อแขนกุดหลังจากอาบน้ำ ยิ่งเธอแต่งหน้าก็ยิ่งสวย เธอสวมเสื้อที่เผยให้เห็นร่องอกของเธอ และเธอก็มีกลิ่นหอมติดตัวอยู่เสมอ ผมเดาว่าเธอคงทำทุกอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจจากผม แต่มันไม่ถูกต้องที่ผมจะตกหลุมรักเธอทันทีที่ผมสังเกตเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิง หลังจากคิดอย่างหนัก ผมก็ตัดสินใจย้ายออกจาก Kanon บิลดิ้ง โอ๊ย ผมกินเปลือกไข่อีกแล้ว ได้แต่หวังว่าตอนนี้ถ้าอาซาฮิอยู่ด้วยคงจะดี ผมเริ่มอยู่อพาร์ตเมนต์อื่น แต่มันก็ไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อน มันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเราที่นั่น เป็นเพราะอาซาฮิอยู่กับผม ผมสงสัยว่าใครมากดออดกันนะ สวัสดีครับอะอะไรอะอาซาฮิอย่างนั้นเหรอ
สวัสดี
อาซาฮิยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมทั้งสวมเสื้อผู้ชาย เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันอยากจะขอให้นายกลับมาอยู่กับฉันนะ ฉันคิดถึงนายมากนะ นาโอมิสึ
อาซาฮิไม่นะดดีใจจัง
ฉันจะแกล้งทำเป็นเด็กผู้ชายก็ได้ถ้านายต้องการให้ฉันเป็นแบบนั้นนะ ได้โปรดกลับมาอยู่เคียงข้างฉันเถอะนะ
เธอดูน่ารักจังเลย ตกลง เธอชนะ ฉันจะกลับไป ผมรักคุณนะ อาซาฮิ ฉันก็อยากอยู่กับเธอเหมือนกัน
นาโอมิสึ ฉันจะเอาเปรียบนายนะ ถ้านายยังพูดอะไรที่น่ารักแบบนั้นนะ
อย่าพูดแบบคนหล่อสิ หัวใจของผมเต้นผิดจังหวะ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเลย ไม่กี่ปีต่อมา ผมก็รู้สึกงุนงงกับคู่หมั้นของผมที่ดูดีกว่าผมในชุดทักซิโด
คุณเท่ชะมัดเลยค่ะ สนใจให้เราลงรูปของคุณไว้ในโฮมเพจของเราไหมคะ
อย่าอย่าเอาเจ้าสาวของผมไปนะ